ดูค่ะห้าทุ่มแล้วไม่มืดนะคะนอร์เวย์นะคะห้าทุ่มแล้วไม่มืดเลยค่ะเห็นวิวไหมคะคนยังเดินพลุกพล่านอยู่เลยนะคะ
Hvor er det? Jeg vet ikke.
เดี๋ยว เห็นไหมคะ ห้าทุ่มไม่มืดเลยนะคะคนยังเดินพลุกพล่านกันอยู่ค่ะ ดูค่ะ นาฬิกาอ่า klokka elleve แล้วนะคะ klokka elleve ก็คือ ห้าทุ่มแล้วยังไม่มืดเลยนะคะคนยังเดินพลุกพล่านกันอยู่นะคะพลุกพล่านพลุกพล่านกันอยู่ นะคะ รถก็ยังวิ่งพลุกพล่านกันอยู่นะคะ ตอนนี้ห้าทุ่มแล้วนะคะห้าทุ่มไม่มืดค่ะนอร์เวย์ พอดีลุงออกมานั่งผับเราก็เลยได้เก็บภาพสวยๆมาฝากอีกแล้วค่ะ ลุงมาผับนี้แอนดี้ผับนี่ ลุงมานั่งผับนะคะเราก็ออกเดินเลาะโอ้แต่หนาวนะคะ หนาวนิดๆแล้วค่ะ หนาวแล้ว ใต้ต้นไม้ก็จะมืดหน่อยนะคะที่โล่งๆก็ยังสว่างอยู่ เดี๋ยวไปชมกันใกล้ๆนะคะ รถรางเขาก็มีวิ่งทั้งคืนเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะเบอร์สิบเอ็ดนี่วิ่งทั้งคืนเหมือนกัน คนก็ยังเดินเที่ยวพลุกพล่านกันอยู่นะคะอากาศเย็นนะคะห้าทุ่มแล้วอากาศเย็นค่ะ หนาวเลยทีเดียวเชียวแหละสำหรับเราแต่ของเขาก็สบายสบายกัน เขายังใส่แขนสั้นสบายสบายก็มีนะคะ นี่ค่ะ ฤดู summer กลางวันจะยาวนานนะคะ ไม่มืดค่ะ อันนี้โรงแรมแกรนด์โฮเทลที่เราไลฟ์สดแล้วก็ มาทางนี้ให้ให้ดูตอนที่อยู่โรงแรมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นที่ทำงานของ ที่ทำงานของรัฐบาลนะคะ รถก็มานู่นรถก็มาเรื่อย นักเรียนใกล้จบใส่สีแดงๆเต็มกันเลยนะคะ ใส่กางเกงแดงอะ ขณะนี้ห้าทุ่มสิบห้าแล้วมั้งคะเนี่ยห้าทุ่มสิบห้าไปแล้วนะ เห็นไหมคะเนี่ย ดูค่ะ ตึกนี้สวยมาก เป็นตึกที่ทำงานของรัฐบาลนะคะ คล้ายๆครุสภา รัฐสภาบ้านเรานะคะ คล้ายๆรัฐสภาบ้านเราเห็นไหมคะ สวยงามนะคะ ตึกเก่าแก่ หลายร้อยปีนะคะ นี่ค่ะ จักรยานเนี้ย เราก็ใช้แบบนี้กันวันนี้ สองคนกับปู่กับตากับลุงนะคะ สองคนก็ใช้แบบนี้กัน
ขอโทษค่ะ
คนที่นี่เขาชอบค่ะ คือมันไม่มืดเขาจะทำอะไรก็ทำ เห็นพระจันทร์ไหมคะ วันนี้พระจันทร์ เห็นไหมพระจันทร์เล็กๆนั่นคือพระจันทร์นะคะ คนยังเดินไปมากันนะคะ เดินพลุกพล่านไปมากัน เห็นไหมคะ ดูนักเรียนเขาเล่นกันค่ะ เขาเล่นคานควายกัน <laughs> พวกที่จะจบนะคะ เขาจะแบบเนี้ย เขาจะมีอะไรเล่นกันแปลกๆนะคะ ดู เขาจะเล่นหัวเข่าแย่หมดแล้วหนูเอ้ย <laughs> โยฮัน นี่ค่ะ อุ้ยเขาคุมไว้ทำไมเนี่ย ดูดูเด็กๆเขาเล่นกัน <laughs> เด็กๆเล่นกันสนุกสนานนะคะ พวกนักศึกษาที่เขาจะจบนะคะ ที่จะจบกัน คานเป็นควายเลยค่ะ เอาหัวเข่าคานแย่หมดแล้วน้องเอ้ย เห็นไหมคะ เล่นสนุกสนานกันไปค่ะ คานไปตามถนนทางเดินเลยนะคะ ข้ามสับทางม้าลายกัน <laughs> หนุกหนานหนุกหนานกัน <laughs> นี่ถนนคานโชฮานนะคะ คานโยฮาน อ่า คนจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ พรุ่งนี้นะคะ เราจะไปอยู่ตรง ตรงหน้าวังเลยค่ะ จะไปถ่ายโอกาสดีเพราะว่า กษัตริย์ ก็คือพระราชาของเขาก็จะออกมานะคะ ออกมาชมขบวนนะคะ เพราะฉะนั้นรัตดาจะไปอยู่ใกล้ๆนะคะ โชคดีอาจจะได้เห็นท่านใกล้ๆเลยนะคะ เพราะว่าทางนี้เขาไม่เหมือนบ้านเรา โอ้ตึกนี้สวยมากนะคะเนี่ย สวยมากค่ะ สวยมากนะคะ เห็นเขาบอกว่าน้องยาย่าก็มาทุกปี อาจจะโชคดีได้เห็นนะคะ เดินผ่านตอนห้าทุ่มกว่านะคะ ดอกอะไรไม่รู้ค่ะ หอมมากเลยอ่ะ จงต้องต้องถอยกลับมาถ่ายนะคะ ห้าทุ่มกว่านอร์เวย์นะคะ Oslo ค่ะ เห็นดอกไม้หอมเดินผ่านต้องถอยกลับมาถ่ายเขาค่ะ ดอกสีขาวสวยนะคะ สีขาวสวยมาก แล้วก็หอมด้วยอ่ะ มีกลิ่นหอมมาก หอมเย็นๆเหมือนดอกอะไรบ้านเราอ่ะ ดอกอะไรที่หอมๆอ่ะ นี่มีสองสีค่ะ สีม่วงก็มี สีม่วงก็หอมเหมือนกันนะคะ แปลกมากเลย ดอกไม้หอม อยู่ตรงกลางเนี่ยค่ะ หุยหอมค่ะ หอมมาก ชื่อดอกอะไรไม่ทราบนะคะ แต่มันแปลกอ่ะ มันเป็น โอ้โห ต้นสีขาวยิ่งสวยค่ะ ดูสีขาวนะคะ หอมมากค่ะ หอมชื่นใจอ่ะ หอมเย็นๆอีกต่างหากนะคะ Oslo ค่ะ หอมมากนะคะ หอมมาก เดี๋ยว เดี๋ยวจะเด็ดไปสักอันหนึ่ง ขออนุญาตสักดอกนะคะ สักช่อนะคะ หอมเหลือเกิน สีม่วงก็หอมเหมือนกันค่ะ สีม่วงก็หอมนะคะ หอมเหมือนกันเลย พันธุ์เดียวกันแต่คนละสีค่ะ เห็นไหมคะ มีสีขาวกับสีม่วง สีม่วงก็หอมนะคะ หอม ดอกอะไรไม่รู้แต่หอมมากค่ะ เป็นอะไรที่ลงตัวมากนะคะ มาอยู่ตรง อยู่ตรงสถานที่คนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจตรงนี้ สีม่วงกับสีขาวค่ะ ดอกหอมมากนะคะ ดอกไม้หอม Oslo ค่ะ ชื่นใจเลยค่ะ เดินผ่านต้องถอยกลับมาถ่ายค่ะ ผับนี้เป็นผับ dancing นะคะ เห็นไหมคะ หนุ่มสาว dancing กันใหญ่เลยค่ะ dancing กันนะคะ ผับ dancing มีดนตรีสดด้วยค่ะ มีดนตรีสดให้ฟังนะคะ จะเที่ยงคืนแล้วค่ะ เขาก็เลยเก็บร้านกันแล้วนะคะ ผับเพิบเก็บร้านกันแล้วเห็นไหมคะ เก็บโต๊ะกันแล้วนะคะ เด็กนักเรียนกลุ่มนี้ทนเหลือเกินนะคะ เห็นไหมคะ เดินข้ามถนนด้วยหัวเข่า ยังไม่เลิกเดินเลยค่ะ เขาจะคลานไปถึงไหนเขานี่ คลานไปถึงวังแน่ๆเลยค่ะ ข้ามถนนนะคะ ทนเหลือเกิน <laughs> เฮ้ย ไอ้ <laughs> เกิดจังเลยเวนลิบา ถอนทายาทเลยพวกสู เอ้ย คานเก่งจังเลย หัวเข่าด้านหมดแล้วมั้งคะน้องเอ๋ย แถวนี้จะเป็นดอกไม้หอมทั้งนั้นเลยนะคะ ทางที่จะขึ้นไปวังค่ะ ดอกไม้หอมทั้งนั้นนะคะ หอมมาก หอมเดินนี่หอมฉุยไปเลยค่ะ พามาชมวังตอนเที่ยงคืนนะคะ เห็นไหมคะ วังยังวังเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงนี้เลยค่ะ วังกษัตริย์นะคะ วังกษัตริย์นอร์เวย์ค่ะ ยังมีคนอยู่บ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ เราสามารถมานั่งได้เลยนะคะ พรุ่งนี้จะมานั่งนะคะ เพื่อที่จะถ่ายพระราชากับราชินีตรงนี้นะคะ ท่านจะออกมาพระองค์ท่านจะออกมาตรงระเบียงนะคะ เพื่อชมขบวนแห่วันชาตินะคะ เพราะฉะนั้น พรุ่งนี้จะมาชมค่ะ จะพามานั่งตรงนี้เลยเฝ้าถ่ายให้ไปชมนะคะ นี่ค่ะ ตอนเที่ยงคืนแล้ว พรุ่งนี้ท่านจะมาอยู่ที่ระเบียงตรงนี้นะคะ เพื่อชมขบวนวันชาตินะคะ นูนพระจันทร์ กลางคืนก็จะเหลือเพียงทหารองค์เดียวนะคะ เข้าเวรอยู่ตรงนี้ ปกติจะมีเดินสวนสนามกันอยู่ ประมาณหกนายนะคะ สวยค่ะ วัง ไฮ ไฮ เห็นไหมคะ นี่เขาเหลือคนเดียว เหลือคนเดียวละ ทหาร รักษาวัง กลางวันจะมีประมาณหกเจ็ดคนนะคะ เห็นไหมคะ ข้างล่างเริ่มจะมืดแล้ว เพราะว่าเป็น สวนรอบ มันจะเป็นสวนรอบวัง โอ้โห วิวทางโน้นสวยมากค่ะ โอ้วิวสวยค่ะ นู่นค่ะ วิวถนนโยฮัน ถ่ายรูปกับทหารรักษาวังตอนกลางคืนนะคะ กลางคืนจะเหลือ นายเดียวนะคะ ที่เห็นอยู่โน่นตรงไปนะคะ เป็นถนน โยฮานนะคะ คานโยฮาน เป็นถนนคนเดินนะคะ แต่ว่ามันดึกแล้วก็เลยมืดไปนิดนึงนะคะ พรุ่งนี้ยิ่งจะสวยนะคะ เพราะว่ามีผู้คนมารอชมขบวนแห่ ขบวนเดินพาเหรดกันสอง สองข้างทางนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเก็บภาพสวยๆให้ชมนะคะ เห็นนี่ค่ะ พระราชวัง กษัตริย์นอร์เวย์นะคะ Oslo นอร์เวย์นะคะ รอบนอกมืดหมดแล้วนะคะ เพราะว่ามันเที่ยงคืนกว่าแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ที่ที่ให้มานั่ง รอรับเสด็จรอรับเอ่อ รอรับชมขบวนแห่จะผ่านมาตรงนี้นะคะ เราก็จะขึ้นมาดูให้พรุ่งนี้ ถ้ามีโอกาสจะได้มานั่งข้างหน้าไหมเนาะ ตึกนี้สวยมากนะคะ สวยมากจริงๆ โอ้โห สวยมากค่ะ ตึกนี้สวยมากจริงๆนะคะ ดูค่ะ สามสาวยังคลานกันอยู่เลยค่ะ <laughs> คลานมาจากโน่นค่ะ ตั้งแต่นู้นนะคะ ยังคลานตามเรามาเลยค่ะ โอ้เก่งจังเลยอะ่ะ หัวเข่าแย่หมดแล้วน้องเอ้ยหนู นี่ค่ะ พวกที่เขาจะจบเขาจะเล่นกันแบบนี้สนุกสนานกันอย่างนี้นะคะ คลานมาถึงวังเลยค่ะ คลานเข่านะคะ โอ้ยฮัลโหลฮัลโหลพวกดูอะ flink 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 <laughs> flink เฮ้แล้ว flink กันหมด โอ้ย ตายแล้ว คลานมาถึงนี่เลย flink flink จ้ะ <laughs> ยังไม่จบค่ะ คลานขึ้นไปบนนี้อีก <laughs> บน คลานขึ้นไปบน บนพักบันไดขึ้นไปตรงหน้าวังอีกนะคะ สงสัยจะไปจบที่วังกันเลยอะค่ะ โอเค Ha det นะคะ Ha det เยี่ยมค่ะ ดูอา flink กัน flink flink มาค่ะค่ะ bye bye นะคะ สวัสดีค่ะ